สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนขั้นตอนอันดับแรกเลยของ EP4 นะครับ ขั้นตอนการเข้าว่าไปหารหัส MT4 จากไหนนะครับผม แล้วเข้าสู่ระบบยังไง อันดับแรกนะครับผมให้ใส่ Gmail หรือ Username ข้างบน อันนี้ของผมนะครับ ผมก็จะใส่ลงไป 665566 นะครับ อันดับที่ 2 นะครับผมให้ใส่รหัสผ่าน your password นี่ก็คือรหัสผ่านที่เราสมัครกับ BlueSphere ไว้นะครับผมรหัสใครเป็นยังไงก็ใส่ลงไปนะครับ ส่วนรหัสผมเป็นอย่างนี้ โอเค พอเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับผม ก็จะขึ้นหน้า Dashboard ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Approve เนาะ ตรงนี้เป็น My Profile นะครับผม คราวนี้จะไปเอารหัสจากไหนนะครับผม ให้มาเอาตรงนี้นะครับผม กดมุมซ้ายบนสุดของหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยม เอ้ยโทษทีนะครับผมที่เป็นมีขีด3ขีดเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ กดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็กด Trading Account นับมาเลยครับ อันที่ 4 1 2 3 4 นี่นะ Trading Account ครับผมปรากฏเข้ามาได้หน้านี้ใช่ไหมครับผม ให้เลือก MT4 ครับนะของใครเป็น cTrader ก็ cTrader ตรงนี้นะครับผม ส่วนผมเป็น MT4 เนาะ คนส่วนมากเป็น MT4 รหัสผ่านจะได้มานะครับผม ตรงนี้ password กับตัวเลขข้างบน ให้เราเอาตัวเลข 2100 109 200 เนี่ย ไปกรอกใน MT4 นะครับผมข้างบน ส่วน password K2EJSISN เนี่ย เอาไปกรอกข้างล่าง คราวนี้วิธีการเข้านะครับผม ก็ให้เข้าไปที่ MT4 ก่อนเลย อันดับแรกนะครับผม แล้วมาที่การตั้งค่า ถ้า Android น่าจะอยู่ซ้ายบนของโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ของผมเป็น iPhone เนาะ มันจะอยู่การตั้งค่าตรงนี้ครับ พอกดเข้ามาแล้วเรากดบัญชีใหม่ครับ ลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่แล้ว กดเข้าไปเลย แล้วก็กดคำว่า BlueSphere นะครับผม ให้พิมพ์ไปเลย BlueSphere คราวนี้มันจะมีอยู่ 2 ตัวเลือกนะครับผม ก็คือ Demo กับ Live นะครับผม ให้เลือกอันที่ 2 นะครับ ที่เขียนว่า Live เลือกไป แล้วใส่รหัสผ่านตรงนั้นลงไปนะครับผม 20001 อะไรลงไปอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เป็นตัวอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย พอกดใส่เสร็จปุ๊บ ก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับผม ถ้าเข้าได้แล้วเราจะได้หน้านี้ขึ้นมาครับผม ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นเป็น 30 เหรียญเนาะ นี่ได้ชื่อบัญชีผู้ใช้มาเห็นไหมครับผม อันแรกบัญชีปัจจุบัน พอได้อย่างนี้มาแล้วก็มากดการซื้อขายว่ามีเงินเข้าไหม ถ้าเงินเข้านะครับผม balance ข้างบนเนาะจะเป็น จำนวนเงินจริงที่อยู่ในนี้นะครับผมก็คือจำนวนเงินที่เทรดได้นะครับ โอเค นี่คือวิธีการเข้าเบื้องต้นนะครับ หรือหารหัสผ่านไม่เห็น คราวนี้ที่ผมสอนไป เมื่อคืนนี้นะครับผมที่สอนไปว่าตอนประมาณหลัง1 ทุ่มให้เปิดคู่เงิน USD JPY ถูกต้องไหมครับผม โอเค ให้ เลือกคู่เงิน USD JPY เราก็มากดที่ราคาตรงนี้ครับผมหน้านี้เนาะ คราวนี้เราก็หา USD JPY อยู่ไหน ของผมอยู่ด้านล่างนะครับผม ถ้าใครไม่มีนะครับผมให้กดบวกด้านขวาบนสุด ตรงนี้เห็นไหมครับผม กดเข้าไปเลยครับผม แล้วเขียนว่า USD JPY นะครับผม ของผมมันบวกไปแล้ว มันเลยไม่ขึ้น เดี๋ยวของผมจะลอง ลบออกให้เนาะ มันจะขึ้นนะครับผม มันจะขึ้นของผมน่าจะลบไม่ได้ มันจะขึ้นครับผม มันจะขึ้นมาคู่เงินประมาณนี้ครับผมที่เป็น USD JPY มาอันเดียวเนาะ ให้เรากดบวกไป ตรงเขียวๆนี่เนาะ กดบวกแล้วก็กดเสร็จสิ้นครับผม มันจะขึ้นมาหน้านี้ครับผม แล้วเราก็กดเข้าไปเลย กดตึ๊บ เลือกกราฟนะครับผม ก็จะได้กราฟรูปแบบอย่างนี้มานะครับ คราวนี้ เราจะเปิดออเดอร์ยังไง ถูกต้องไหมครับผม ให้เรามาที่การซื้อขายด้านบนขวาสุดนะครับผมที่ไม่ใช่ด้านล่างนะ กดบนขวาสุดตรงนี้ หรือ กดเข้ามาการซื้อขายตรงนี้ครับผม แล้วกดบวกตรงนี้ ฟึบ แล้วเราก็กดเปิดออเดอร์ไปเลย ส่วนตัวเลข stop loss กับ take profit ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ในไลน์กลุ่มนะครับผม ตรงนี้ว่าตั้งค่าประมาณไหน เดี๋ยวผมจะคำนวณให้นะครับผม เราก็มาเลือกตรงนี้เป็น 0.01 อย่างนี้ครับ เลือกเป็น 0.01 take profit เท่าไหร่ stop loss เท่าไหร่ ก็ตั้งตามนี้เลยครับ พอตั้งเสร็จปุ๊บ ก็ให้กด buy market ครับผม ตรงนี้ได้เลยเนาะ พร้อมกับออกคำสั่งกับตัวเลขเลย หรือออกคำสั่งไปแล้ว ออกคำสั่งไป ฟึบ ผมออกคำสั่งไปแล้วใช่ไหมครับผม คราวนี้เราจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าเราออกคำสั่งไปแล้วใช่ไหมครับผม ให้ กดค้างไว้ นะครับผม แล้วก็กดปรับเปลี่ยน อันนี้ผมน่าจะเปิดคู่เงินผิดนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อน แล้วเปิดใหม่ นี่วิธีการปิดนะครับ กดบวกนะครับผม แล้วก็เลือกข้างบนสุดเป็นคู่เงิน USD JPY นะ ดูข้างบนนี้ด้วย เมื่อกี้ทำผิดนะครับ ขออภัยด้วย USD JPY คราวนี้เราก็มาใส่ออเดอร์ 0.001 ก็เปิดไปเลย buy ปั๊บ นี่ เราก็ได้มาแล้ว คราวนี้ถ้าใครเปิดออเดอร์แล้ว ลืมตั้ง stop loss ตั้ง take profit ใช่ไหมครับผม ให้แตะค้างครับผม แตะค้างที่ออเดอร์นะครับผม ออเดอร์ตรง USD JPY ตรงนี้เนาะ กดค้างไว้ปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าปรับเปลี่ยน เห็นไหมครับผม ปุ่มที่ 2 กดเข้าไปเลย คราวนี้ก็มากรอกตัวเลขตรงนี้ครับผม ก็ใส่ตัวเลขลงไปตามที่ผมให้เนาะ ตรงนี้ลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็ใส่ตามตัวเลขไปเนาะ พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็กดตรงนี้นะครับผม ปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมที่เห็นไหมมันจะขึ้นให้กดปรับเปลี่ยนอย่างนี้ครับ กดเข้าไปเลย ฟึบ พอกดเข้าไปแล้ว อันนี้ออเดอร์มันจะค้างอยู่นะครับ แต่เมื่อกี้ผมกดไปแล้วมันน่าจะชน stop loss กราฟมันทำการดีดกระทันหันนะครับ คราวนี้มาเลือก time frame ตรงนี้นะครับผมมาที่กราฟเลือกเป็น time frame 1 ชั่วโมงเนาะ นี่หรือ M30 นะครับผม จากที่ผมดูไว้เห็นไหมครับ เมื่อคืนกราฟมันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเห็นไหมครับ ก็เปิดช่วงเช้า ใครเปิดช่วงเช้าช่วงอะไรก็ตอนนี้ได้กำไรแล้วแหละ น่าจะติดเขียวกันแล้วแหละตามที่ผมบอก แต่ช่วง1 ทุ่มก็น่าจะเปิดได้อีกนะครับผมเป็นช่วงเวลาที่ตลาดดอลลาร์สหรัฐเปิดนะครับ น่าจะแซงแนวรับแนวต้านเป็น จุด new high นะครับผมประมาณ1 ทุ่มเนาะตอนนี้ก็ประมาณ 4โมง49นะครับ โอเค ขั้นตอนเบื้องต้นจะมีอย่างนี้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับนักเรียนทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนคลิปกลับไปดูแล้วก็ฟังรายละเอียดดีๆนะครับผมวิธีการทำอะไรต่างๆนะครับสำหรับคอร์สนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ